ค่ะเรามาตอบคำถามในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กันดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่า เขาบอกว่า Beauty นะคะ เดินทางจากบ้านไปเที่ยวน้ำตกโดยผ่านร้านอาหาร ฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเราจะต้องไปที่บ้าน Beauty ก่อนเลยค่ะ นี่คือบ้านของ Beauty ถูกไหม แล้วก็จะไปเที่ยวน้ำตก น้ำตกอยู่ตรงนี้โดยผ่านร้านอาหาร Beauty ก็จะต้องเดินมาทางนี้ ถูกไหมคะ แล้วก็จึงเดินมาที่น้ำตก เขาบอกว่า Beauty เนี่ยเดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการระยะทางจริง เราก็ดูในแผนผังนะคะ มาตราส่วนบอกว่า หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หกร้อย เมตร ฉะนั้นเนี่ยจากบ้าน Beauty นะคะ มาที่ร้านอาหารเนี่ยคือ ห้า เซนติเมตร และจากร้านอาหารต่อไปที่น้ำตกอีก สาม เซนติเมตร ฉะนั้นเราจะคิดแบบนี้นะคะ ห้า บวก สาม เท่ากับ แปด เซนติเมตร ถูกต้องไหมคะ แล้วนักเรียนดูค่ะ มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หกร้อย เมตร หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หกร้อย เมตร ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น แปด เซนติเมตร ต่อ หกร้อย เมตร ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า แปด คูณ หกร้อย นั่นเอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปด แล้วก็มีศูนย์กี่ตัว สอง ตัว ฉะนั้น สี่พันแปดร้อย ด้านหลังต้องเป็นหน่วยคือเมตรนะคะ สรุปแล้วเราไปตอบกันค่ะว่า Beauty เดินทางจากบ้านไปเที่ยวน้ำตกโดยผ่านร้านอาหาร Beauty เดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่คะ แปด สี่พันแปดร้อย เมตรนั่นเองนะคะ เราก็ตอบว่า สี่พันแปดร้อย เมตร อ่า ต่อไปข้อที่สองค่ะ Beauty เดินทางจากบ้านไปสวนผลไม้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน อันนี้คือเหมือนเดิมเลย บ้าน Beauty แล้วก็สวนผลไม้อยู่ตรงนี้ เขาบอกว่า Beauty เนี่ยเดินทางจากบ้านไปสวนผลไม้โดยผ่านร้านอาหาร อ่ะ ผ่านร้านอาหารอีกแล้ว ผ่านน้ำตกด้วย ผ่านน้ำตกด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านบ้านคุณยาย และผ่านบ้านคุณยายแล้วจึงส่งคุณยายที่บ้าน Beauty เนี่ย เดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่ อืม ฟังดีๆนะคะ บิวตี้เดินทางจากบ้านไปสวนผลไม้ นี่คือสวนผลไม้ นี่คือบ้านบิวตี้ เดินทางมาปุ๊บ ผ่านร้านอาหาร ปุ๊บ ผ่านน้ำตก พอผ่านมาปุ๊บ ถึงบ้านแวะส่งคุณยายก่อน ส่งคุณยายเสร็จจึงไปไหนคะ สวนผลไม้ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อสักครู่เนี้ย จากบ้านบิวตี้มาน้ำตกเนี่ย เราหาได้แล้วเท่าไหร่คะ อ่า สี่พันแปดร้อย เมตร ถูกต้องไหมคะ ต่อไปจากน้ำตกไปบ้านคุณยายอีก สี่ เซน แล้วก็เพิ่มอีก สอง เซนเพื่อจะให้ไปถึงสวนผลไม้ ฉะนั้น สี่ กับ สอง ตรงนี้ต้องทำอะไรกันคะ เก่งมากค่ะ ต้องเอามาบวกกัน งั้นเราทำแบบนี้นะคะ นี่ เหมือนเดิมเลย เราเพิ่มนะคะ เพิ่มเป็น สี่ จากน้ำตกไปบ้านคุณยายเนี่ย สี่ เซน และจากบ้านคุณยายไปสวนผลไม้อีก สอง เซนนะคะ ก็จะเป็น หก อะไรคะ หก เซนติเมตร ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเอา หก คูณกับ หกร้อย นะคะ หก หก สามสิบหก เติมศูนย์ไปอีก สอง ตัว ฉะนั้นก็เราจะต้องเอาไปบวกกับของเดิม ก็คือจากบ้านบิวตี้ไปน้ำตก เห็นไหมคะลูก สี่พันแปดร้อย แล้วเมื่อสักครู่จากน้ำตกไปสวนผลไม้อีก สามพันหกร้อย นะคะ เราก็ไปบวก สามพันหกร้อย ได้เท่าไหร่เอ่ย อ้าว บวกกันเลยนะคะ ข้างหลังเป็น ศูนย์ สอง ตัว ถูกต้องไหม ต่อไปค่ะ แปด บวก หก เป็น สิบสี่ ก็ใส่ สี่ ทด หนึ่ง สาม ทด หนึ่ง เป็น สี่ สี่ บวก สี่ เป็น แปด สรุปแล้ว บิวตี้ จะต้องเดินทางถึง แปดพันสี่ร้อย เมตรเลยทีเดียวค่ะ เราก็ตอบเลยค่ะ แปดพันสี่ร้อย เมตร นั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ จากบ้านคุณยายไปร้านขายของฝากโดยผ่านตลาดน้ำ ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับบิวตี้แล้ว ไม่เกี่ยวกับบิวตี้แล้วนะคะ ลบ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  อ่า เรามาดูค่ะ บ้านคุณยายอยู่นี่จ้ะ ไปไหน คุณยายจะไปไหนคะ ไปร้านขายของฝาก ซึ่งอยู่ตรงนี้เลย แต่ต้องเดินผ่านอะไรคะ ไปทางตลาดน้ำทางนี้ จึงเดินมาทางนี้ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย จากบ้านคุณยายไปตลาดน้ำ ห้า เซนติเมตร และจากตลาดน้ำไปร้านขายของฝากอีก หก เซนติเมตร เราก็จะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะคะ อ่า ห้า เซนติเมตร คือ คืออะไรคะ คือจากบ้านคุณยายไปตลาดน้ำ และตลาดน้ำไปร้านขายของฝากอีก หก เซนติเมตร สรุปแล้วต้องเป็น สิบเอ็ด เซนติเมตรเลย ฉะนั้นเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ปกติเลยนะคะ หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หกร้อย เมตร ฉะนั้น สิบเอ็ด เซนติเมตรต่อ หกร้อย เมตร ก็เท่ากับ สิบเอ็ด คูณ หก ได้ หกสิบหก เติม ศูนย์ สอง ตัว หกพันหกร้อย เมตร นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ตอบ หกพันหกร้อย เมตร ทำมาถึงข้อนี้ถูกต้องกันทุกคนแล้วหรือยัง แต่คุณครูคิดว่าน่าจะเข้าใจกันเกือบทุกคนแล้วนะคะ งั้นเรามาดูกันต่อในข้อสุดท้ายเลยค่ะ Beauty เดินทางจากบ้าน Beauty อีกแล้ว นี่คือใคร นี่คือบ้านของ Beauty นะคะ บ้าน Beauty อ้าว ปึ๊บ บ้าน Beauty ค่ะ อ่ะ บ้าน Beauty ไงต่อ Beauty เนี่ย จะเดินทางจากบ้าน ผ่านร้านอาหาร ผ่านน้ำตก ผ่านสวนผลไม้ ผ่านบ้านคุณยาย ผ่านตลาดน้ำ ผ่านร้านขายของฝาก วัด แล้วก็เดินทางกลับบ้าน สรุปแล้วเนี่ย บิวตี้เดินทางนี้เลยค่ะลูก ปึ๊บ มาร้านอาหารเสร็จ อ้าว มาหาน้ำตก น้ำตกเสร็จไปไหนคะ ไปสวนผลไม้ ไปสวนผลไม้ เอ๊ะ แล้วยังไง นักเรียนดูดีๆนะคะ บิวตี้เดินทางจากบ้านผ่านร้านอาหาร ผ่านแล้ว ผ่านน้ำตกผ่านแล้ว สวนผลไม้ผ่านแล้ว บ้านคุณยายผ่านแล้ว เอ๊ะ แล้วบ้านคุณยายกับสวนผลไม้มันจะเป็นยังไงล่ะ สี่เซนเนี่ย เราก็เลี้ยวขึ้นไปเลยค่ะ ถูกต้องไหมคะ สี่เซนติเมตรปุ๊บ มันจะถึงบ้านคุณยายก่อน แต่บิวตี้เขาต้องไปสวนผลไม้ พอไปสวนผลไม้เสร็จเขาก็ต้องเดินกลับมาบ้านคุณยาย ฉะนั้นตรงนี้นะคะ จากสวนผลไม้ไปบ้านคุณยาย คุณยายไปสวนผลไม้เนี่ย ตรงนี้จะเท่ากับสี่เซน มาจากอะไรคะ ก็ไปสองเซนกลับอีกสองเซนนั่นเองก็เท่ากับสี่เซน ถูกต้องไหมคะ และจากบ้านคุณยายมาตลาดน้ำอีกห้าเซน เห็นไหมคะ แล้วก็ไปร้านขายของฝาก แล้วก็ไปวัดค่ะ แล้วก็กลับบ้านเลย สรุปบิวตี้เดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่ เรามารวมกันค่ะ ห้า บวก สาม บวก สี่ แล้วก็มาบวก สี่ แล้วก็บวก ห้า บวก หก บวก เจ็ด แล้วอย่าลืมบวก สี่ เพื่อทำไมคะ กลับบ้าน อ้าว มีเลขอะไรบ้าง มาดูค่ะ ห้า สาม สี่ สี่ ห้า หก นะคะ เจ็ด แล้วก็สี่ค่ะ อ้าว รวมกันให้หน่อยได้เท่าไหร่คะ เยอะมากเลย นับสิครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคค่ะ งั้นเรามาดูค่ะ ข้อนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะผิดพลาดได้ ถ้าหนูไปสวนผลไม้แล้วไม่กลับมาที่บ้านคุณยายอีกครั้งนะคะ เรามาดูค่ะ ห้าบวกสามเป็น แปด นะคะ แปดบวกสี่เป็น อ่ะ เรา เราขีดค่าเลยนะคะ ห้าบวกสามเป็น แปด แปดบวกสี่เป็น สิบสอง สิบสองบวกสี่เป็น สิบหก สิบหกบวกห้าเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็น สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสี่เป็น สามสิบแปด นั่นเองค่ะ สรุปแล้วเนี่ยจะต้องเดินทางถึง สามสิบแปด เซนติเมตร ในอะไรคะ ในแผนผัง ไปค่ะ คิดกัน ถ้า สามสิบแปด เซนติเมตร ก็ต้องเท่ากับ สามสิบแปด คูณ หกร้อย นะคะ เอาละค่ะ มาเลย เรามาดูกันค่ะ ด้านหลังคือ ศูนย์ สอง ตัวใส่ไว้ให้ก่อนเลยค่ะ แปด หก ไปค่ะ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สี่ ค่ะ หก สามสิบแปด สิบแปด บวก สี่ ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ว้าว สองหมื่นสองพันแปดร้อย เมตรเลยค่ะ ไปตอบกันค่ะ สองหมื่นสองพันแปดร้อย เมตรค่ะ เอาละค่ะนักเรียน อันนี้คือการเฉลยนะคะ ที่นักเรียนได้ทำงานไปเมื่อวานนี้ วันนี้มีข่าวดีเล็กน้อยค่ะ เล็กน้อย ไม่มีการบ้าน <laughs> ไม่มีการบ้านนะคะ เดี๋ยววันจันทร์เรามาเจอกันนะคะ เราจะเฉลย อ่า อีกหนึ่งแผ่นที่นักเรียนทำไปที่ให้ทำลงในสมุดจำได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ที่ให้ทำลงในสมุดเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ และเราจะเรียนกันต่อยินดีต้อนรับนะคะ กลับสู่โรงเรียนสำหรับคนที่จะมาเรียนที่โรงเรียนส่วนใครที่ยังไม่สบายใจและยังอยากจะเรียนที่บ้านอยู่นะคะ ก็ให้เรียนผ่านการ อ่า สอนสด ใครเข้าคุณครูก็เช็คนะคะ เข้าสายเนี่ยเกิน สิบห้า นาทีคุณครูเช็คขาดบอกเลย ส่งงานตามปกติด้วยนะคะ ใครที่ผิดแก้ไขด้วยค่ะ